สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กาบ่าวไก่ Channel ครับ <laughs> โอ้ยแดดแห้ง แดดมื้อนี้แดดแห้งครับ มื้อนี้ก็มาสวัสดีพี่น้องครับยามแลงๆนะครับเหลี่ยมตา <laughs> นะครับ อืมมื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้นะครับไปเก็บหน่อไม้มามื้อนี้ นะครับคืออยากแกงหน่อไม้อืม อืมแม่เฒ่า <laughs> ก็เลยไปเก็บหน่อไม้มาพี่น้องนะครับ กำลังต้มอยู่ เก็บมาหลายก็ มันเหลือพี่น้องก็ไปเก็บมาซ้ำ อ่าที่เอาสิแกงนะสักหม้อ นะครับเออก็สิฮกแน่นะครับเพราะว่า แถวบ้านบ่าวไก่บ้านบ่าวไก่ในเฮ็ดอัน ปลาแดกบองนะครับขายครับ อันนี้อันนี้ก็ ตัด แน่เลี้ยวนะหญ้าก็สิเป็นทรงนี้ละนะเขียวๆหกๆหน่อยนึงนะครับอันนี้ต้นกล้วยหลังบ้านนี่นี่ นะครับหลังบ้านบ่าวไก่นะครับ ปลูกแล้ว ที่แรกเอามาปลูกคิดว่ามันสิบ่รอดต้นเดียวนี่น้อยเนี่ย แขนซ้ำแขนแขนก็ยังว่าใหญ่นะครับบัดนี้นะครับเนี่ยปีที่สามนะครับ ต้นกล้วย นี่นะเอามาไม่ปลูกซ้ำเนี่ยพี่น้อง เนี่ยต้นซ้ำนี่แหละ <laughs> เนี่ย แค่ว่าว่ารอดบ่นอรอดบ่นอสันดอกเอ้ยรอดอยู่เด้ล่ะ อันนี้ได้กินอัน อ่าได้กินหน่วยต้นที่สองแล้วนะ นะครับจะสิมีผักหลายอย่างอยู่ปลูกไว้ หน้าฝนก็อยากฮกแน่นะครับต้นสตอพี่น้องต้นสตอติดแล้วเอามาปลูกสามต้นติดต้นหนึ่ง นะครับจะเป็นต้นกะเพรานะครับ อันนั้นบักแข้งบ้านเฮานะครับ ฮกแน่พี่น้องเพราะว่า สิตัดกะ ค่อยๆเล็มเอาพี่น้องคันเฮาสิตัดมันกะสินะ รวมๆกันทึกจะเป็นตะไคร้จักเป็นอย่างละข้างล่างต้นบักฮุ่งแน่อย่างแน่นะครับค่อยเล็มเอานะครับอันนี้มักลิ้นฟ้านะครับติดแล้วนะ อันนี้เป็นว่านเด้อนะว่าน สมุนไพรครับค่อยเล็มค่อยเก็บหญ้ามันออก ก็สิเริ่มหมดหน้าฝนแน่นะครับ ผักติ้วผักติ้ว อันนี้ปลาขามส้ม หลังบ้านบ่าวไก่กับสิหกน้อยนึงนะครับ มันเป็นหน้าฝนพี่น้องบัดนี้ เฮาสิบ่ฉีดอัน สารเคมีนะยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังเฮาสิบ่ฉีดเด้พี่น้องบ่าวไก่สิบ่ฉีด นะครับ หกแน่ นะครับ บักขาม ต้นมะกอกนะ ต้นมะกอก ผักอีเลิศเป็นหวาน เป็นหวาน เป็นหวาน ต้นมะฮุ่งแต่ว่าบ่มีหน่วยครับ แต่ว่าปักปังมันเกิดแล้วนะเอามาปักไว้บาง อ่าสามเดือนก่อนเนี่ยปักปังปักปังสีม่วง นะต้นมะกอก เริ่มข้างล่างต้นกล้วยติดแล้วต้นนั้นติดแล้วติดแล้วติดติดหมดสุดต้นแล้วพี่น้องนะครับอ่ะบุกไปสวนครัวหกหน่อย นะครับ บ่นว่าบ่ตัดตัดอยู่แต่ว่าก็หกคือเก่า นะครับ มะเขือ อ่าต้นบักม่วง เห็นบ่หกหกนี่บ่มีหยังเลยพี่น้อง มันเป็นบักแฟง ฮะปลาบักแฟงบักแฟง บักแฟงเห็นหน่วยบ่ อันเด้ มีอยู่ได้หน่วยนะครับนี่เด้ บักแฟงบักแฟง นั่นน่ะ บักแฟง อ่า นี่ต้นบักนาว อยู่นำกันนี่ละนะครับพุ่นละสักหน่อยแล้วว่าเพิ่นนั่น อ่าเพิ่นหมดอายุเพิ่นแล้วก็จะได้นะครับ เอาออกตัดออกนะครับ ปล่อยมันรกซะก่อนครับบ่กล้าตัดย้านถูกเคียเพิ่น นะครับ เนี่ยพืชผักสวนครัวนี่ก็ต้นบักกอกเด้บักกอกน้ำ บักกอกน้ำเมื่อวานก็มาเอา เคียมันขึ้นมากันตัดออกนะเบิ่ง รกนี่นะพี่น้องว่าบ่รกแต่ก็ อีต้นเพิ่นน่ะเฮาสิตัดแล้วก็อีต้นเพิ่นย้านไปตัดใส่กิ่งต้นเพิ่น ครับ ทางหลัง นู่น อันนั้นหน้าเขาเพิ่นหน้าเขาเขา นะครับ ต้นกล้วยปลูกไว้แล้ว เพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นลามมาฮอดเดี๋ยวกำลังออกหน่วย กำลังออกหน่วยออกหน่วยใหม่ เฮาสิตัดก็ย้านไปถูกเคียเพิ่นนะครับ นี่ ยังได้กินนำเพิ่นอยู่หลายหน่วยอยู่นะครับนี่กำลังติดกำลังออกดอก อ่าก็เลยปล่อยเพิ่นซะก่อนนะครับ ว่านนะมีแต่ว่านสมุนไพรนะครับบักม่วง นะครับอืมพืชผักสวนครัวบ้านเฮา เนี่ยผักคะ อืมครับ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้สู่กินพี่น้องนะครับ นะต้นกล้วยว่าสิบ่ติดก็ติดนะพี่น้องนะต้นข่าก็ติดแล้ว นะครับ เดี๋ยวแกงหน่อไม้เสร็จนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับนี่ โอ้นข่าตะไคร้นะหน้าบ้าน นะหน้าบ้านบ่าวไก่ นะครับ เฮ็ดไว้ก็ปลูกไว้เป็นโฮมนำได้กินนำนั่นล่ะพอบ่ร้อน นะครับผักปัง ผักปังนี่ก็แม่นผักปังเด้พี่น้องนี่ นี่ เคี่ยผักปัง มีสองเคี่ยตัวอยู่นี่ อันนี้เคี่ยหนึ่ง นะอันนี้ก็บ่ตัดทิ้มครับผักอีเศษก็เอาไว้กิน ถามว่ามีหลายบ่มีหลายครับโอ้ นะครับพุ่นน่ะ มีแต่ต้นผักอีเศษเด้อพี่น้องริมทาง แต่ว่าก็ปลูกไว้ครับ มันบ่ไกลมือเด้มันมันอยู่ใกล้มือเป็นดี <laughs> เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่ นะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ เดี๋ยวบ่าวไก่จะไปหาอุปกรณ์ อ่าสิไปเก็บยานางได้บัดนี้อ่ามาแกงหน่อไม้ตอนแลง นะครับ มื้อนี้ก็ซิมซะก่อนเนาะนะครับมาทักทายกันยามแลงนะครับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงแก้มได้ออกต้องกันสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ